สวัสดีค่ะ Dynavin Thailand นะคะ วันนี้ขออนุญาตแนะนำสินค้าใหม่ล่าสุดของ Toyota Alphard คือจอเพดาน Android แบบฝังระบบไฟฟ้าขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว ทัชสกรีนพร้อมรีโมทคอนโทรล มาพร้อมกับสเปคที่ร้อนแรงที่สุด แรม สาม รอม สิบหก ซี พี ยู แปด core ของเราต้องบอกว่าทัชสกรีนไหลลื่นไม่มีสะดุดนะคะ ของเราเป็นแรมแท้และ Android แท้เลย ดีไซน์จอของเรานะคะ ก็จะเป็นแบบฝังเรียบเนียนไปกับตัวเพดานเดิมของรถเลย ซึ่งดีไซน์ของเดิมรถที่มีมาให้นะคะ เขาจะเป็นแบบนูนๆมาอย่างนี้ไม่ได้เรียบเนียนเหมือนของ Dynavin เรานะคะซึ่ง Dynavin เนี่ยจะมีความเรียบเนียนไปกับพื้นผิวของเพดานเลย ตัวหน้าจอสามารถปรับระดับได้นะคะ จากปุ่มด้านบนเลย การใช้งานโลกออนไลน์นะคะ ก็เชื่อมต่อ Wi-Fi หรือว่า Pocket Wi-Fi ก็ได้ค่ะ หน้าจอของเรานะคะ เป็นแบบ ไอ พี เอส เลยมองชัดทุกมุมของห้องโดยสารที่สำคัญนะคะ ความชัดระดับ Full เอช ดี หากจะต้องการแอปอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ Play Store เลย ไม่ว่าจะเป็นแอปความบันเทิงต่างๆ Viu Netflix YouTube นะคะ จอตัวนี้นะคะ มีลำโพงในตัวหรือว่าเชื่อมเสียงบลูทูธออกภายในตัวรถก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาชมภาพนะคะว่าเขามีความสวยคมชัดขนาดไหน ที่เปิดอยู่จะเป็นเสียงลำโพงในตัวนะคะ ที่สำคัญนะคะ จอของเราสามารถแยกเล่นอิสระกับจอหน้าได้เลย หรือว่าจะทำหน้าที่เป็นจอมอนิเตอร์อย่างเดียวก็ได้ค่ะ ทุกท่านก็จะได้รับชมความบันเทิงได้หลากหลายจากตัวจอเพดาน Android นี้ ท่องโลกออนไลน์ได้อย่างไร้ขีดจำกัดไม่ค้างลื่นนิ้วติดมือนะคะ เพราะว่าของเราเป็น Android แท้ จะทำให้การเดินทางเนี่ยไม่เบื่ออีกต่อไปนะคะ เพราะว่าคนข้างหลังในห้องโดยสารก็สามารถรับชมความบันเทิงได้เหมือนกับคนที่อยู่ข้างหน้าแล้ว จอตัวนี้นะคะรองรับในส่วนของ Bluetooth เอฟ เอ็ม ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ หรือว่า เอส ดี Card นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดท่านใดมี ยู เอส บี เพื่อจะแสดงผลไฟล์ภาพวิดีโอก็สามารถนำมาเสียบกับจอนี้ได้เลย และมากไปกว่านั้นตัวจอเพดานของเรานะคะ รองรับในส่วนของ เอช ดี เอ็ม ไอ out ก็คือแสดงผลจากจอหน้าออกจอหลังนั่นเอง ใช้การควบคุม control จากจอหน้ามายังจอหลังก็จะได้เป็นไฟล์ภาพแบบนี้ในคลิปเลยค่ะ และตัวจอเพดาน Android ของเรานะคะ ก็ยังรองรับในส่วนของลิงก์ภาพมือถือไปบนจอเพดาน Android นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะสามารถใช้ได้กับโทรศัพท์มือถือที่รองรับในส่วนของฟังก์ชันนี้เท่านั้นนะคะ และหากท่านใดสนใจจอเพดานระบบ Android ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วสำหรับรถ Toyota Alphard นะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจ Dynavin Thailand โดยตรงได้เลยค่ะ